สวัสดีค่ะ สาวรัตน์ บ้านนาพามาลุยป่าหาเห็ดปวกนำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง มากับบ่าวต้นบ่าวกรกับคุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เฮามาพ้อหมู่ใหญ่ๆเลยค่ะ ตอนนี้พุ่นน่ะ
มาหานำกันพี่น้องพุ่นน่ะ
พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เอ๊ะไม่เบิด
เต็มยาวไปพุ่นเลยค่ะหม่องที่ซองๆไปเนาะเป็นป่าหญ้าคาค่ะเพิ่นก็ขึ้นตาม อันในป่านี่นี่นี่เดี๋ยวสิให้เบิ่งหม่องอัน
เต็มเลย
เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะ
มาเก็บนำกันครับ
นี่นี่นี่เต็มไปหมดเลยค่ะ <laughs> สิได้กินข้าวเช้ายามใดว่าต้นแล้วว่ะ พุ่นน่ะ เห็นนะ เฮ้ยเต็มอยู่ค่ะพี่น้องปลาใหญ่ๆมาค่ะมาลุ้นนำกันค่ะ
เบิก
หัวหลุดหัวหลอนนะ
แฝด
หลอกแฝด
ดอกนี้
ตรงนี้ โอ้ เจอเห็ดเรียบร้อยซะ
ไหน
อยู่เสียมจัง เอาเก็บก่อน
อ๋อ ไม่
เห็นบ่
เรียบร้อยไปแล้วนะ น่าสงสาร ระวังมือ ใบหญ้าค่ายางคมเลยค่ะพี่น้อง
สี่ดอกห้าดอกได้
ที่ดอกนี้
ดอกตูมสามเห็นไหม
ก็มี
อืม
อ๋อเออมีดอกตูมด้วย
ตามตรงนี้
นี่
อืม
แฝด
อืม
แฝดอีกแล้ว สากหลากอยู่ว่ามันลูกกระสุน
หมูแฝดแล้ว
อืมแฝดอีกแล้วอืม
แฝดอีกแล้ว คนแฝดมาเก็บเห็ดก็ได้แต่เห็ดแฝดเนาะพี่น้อง
อืม
แต่ก่อนเรามีแฝดเนาะเราเก็บเห็ดเราก็ได้แต่เห็ดแฝด
ตำรวจ
อีก3 ดอกค่ะ 3 4
โอ้หลายดอกอยู่สี่ดอก
นี่
กระสุน กระสุนกระสุน
สาม
ตุ่มเลย
สวยด้วยนะ ตูมสวยๆโอ้
อันดอกหนึ่งเห็นแตะขา
เนี่ย
เออ
ว่ายชนไปเลย คุณแม่เราหาหัวกระสุนค่ะพี่น้อง มันก็จะมีอันบางอันที่แบบว่ามันกำลังขึ้นเนาะเราต้องเปิดใบไม้ออกจักหน่อยค่ะ พอบ่แม่ อืม
ลงแล้ว ย่างเลยเด้อ
เบิ่งค่ะพี่น้องคุณ อย่างงามค่ะ มาเก็บนำกันค่ะ
นี่บ่เมียตั้งพุ่น
ถึงคุณแม่แล้วพออีกแล้วค่ะพี่น้อง นี่แล้วอ่ะ
สองดอก
นี่ค่ะพี่น้อง
ดีละเอียด
บ่ต้นบ่ก่อนกับคุณแม่แล้วพอกำลังเป็นหัวกระสุนค่ะ โอ้กำลังขึ้นงามๆค่ะ
มัน
ลูพี่ลี่อยู่
บานนะเพิ่น
กำลังขึ้นค่ะพี่น้องกำลังขึ้นงามๆมา
เสียงรถไฟแหละ
โอ้เปิดพออบน้ำข่อยกับพี่น้องคุณน่ะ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 งามค่ะพี่น้อง พูด สวยๆค่ะ มาเก็บน้ำกันค่ะ สวยมากเลย
ก่อนแล้วยังเคยเป็นสาวเห็นว่าแล้วหนัง
แห้งแล้วมาเต็มทีปุ่มกระจายแล้วพี่น้องเพิ่น มันเหมือนหากไม้มันหลายเนาะ หากไม้หลาย ก็เลยอันขุดบ่ลงเสียบเสียมบ่ลงค่ะพี่น้อง เพิ่นบานนะตัวนี้ ก็สิห้อยถากห้อยหยังกินแน่เนาะ ติดอีหยังล่ะหากไม้ดังป้องๆเลย
อืม
นั่นดอกนึงเนี่ย
อืม อืม
อยู่ตามหากไม้นะ
อืม
ดึงบ่ขึ้น สามดอกงามๆค่ะพี่น้อง
ขาบ่ยาวดอกเฮ็ดทางนี่
ขาบ่ยาว
อือฮึ อือฮึ อืม อืมสวยสวยทั้งนั้นเลยค่ะ
ดอกสวยๆค่ะ
งามแท้
กำลังโผล่ขี้ดินค่ะพี่น้อง แต่ปลายคุณอุ้ยหนุดโอ้ยปุดตุดดู
บ่หัวไหม
หัวหน่อยๆขาแม่พี่น้องบึงขาเนี่ยล่ะ <laughs> นี่แต่หากใหม่ค่ะ
อืม
โอ้บ่เป็นอันก็สิมีหอยทากนะตามที่เห็นมีหอยทากก็เรียบเพิ่น
อืม
แล้วแต่ขา
โอ้จะมันหากยางหลาย อุ้ย บ่ได้ดอก
มีแต่หากยาง นี่เราจะดอกมันหลดละจัด
มันบานนะมันก็เจ็บเอาโลกแทบนี่ก็ได้ตัว อืม
พออีกว่าแม่
ต่อยากค่ะ
คุณแม่เราเคลียร์หาอยู่นี่ค่ะป้าหยาค่าเนาะ แดดเริ่มแห้งแล้วค่ะพี่น้อง โอ้เราได้เต็มตาแล้ว
เดี๋ยวมันสิเหยียบ
โอ้หิวข้าวแล้วไปแม่
มีเขาแล้ว
หิวข้าวแล้วไปไปไป ค่ะนะ หิวข้าวแล้วเฮาออกเดินทางออกจากป่ากันเนาะค่ะ คุณแม่หิวข้าวแล้วว่าซั่น เบิ่งผลงานของเฮาเบิ่งกันนะแม่ คุณแม่ได้เต็มตาค่ะพี่น้องคุณ
โอ้น่ะ
มีแต่ดอกสวยๆค่ะพี่น้องเห็ดปวกของเฮาเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำนี้เนาะค่ะคุณแม่หิวข้าวแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาพอกันไหมเดี๋ยวสิพามาลุยใหม่ค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามให้กำลังใจคุณยายน้องค่ะคุณยายไปได้ทุกหม่องค่ะไปขุดมันกับไปวันนี้มาพามาลุยป่าเห็ด ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณแม
สวัสดีค่ะ
่ ไปเอา ออกไปกินข้าวกัน
มาเหยียบมันเยอะอีก
ว่าจะเอาไปกินข้าวผลสิย่างไปหนีไปพ่ออีก มันอยู่น้ำปลาหยาค่าค่ะพี่น้องส่วนก็ออกไป เป็นนั้น ปลาหยาค่าเป็นนั้น ปลายางพาราค่ะ แต่เพิ่นขึ้นน้ำปลายางก็มี ไปค่ะพี่น้องอันนี้เฮายางออกเริ่มสียางออกจากป่าแล้วเนาะค่ะคุณแม่ดอน หิวข้าวแล้ว คุณแม่ใส่เบิ้งผลงานให้พี่น้องเพิ่นเบิ้งผลงานเฮาเบิ้ง
มุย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 
ว้ายพี่น้อง ข่อยว่าสิออกจากป่าข่อยก็มาพ้ออีกแล้วพุ่นน่ะ
ว้าว โอ้ย
ย่างออกจากป่ามาพ้อพอดีค่ะ นี่ มาค่ะมาเก็บน้ำกันก่อนสิออกไปค่ะกลุ่มหนึ่ง
อู้นี่
โอ้ยกำลังขึ้นก็มี เอาเลยค่ะคุณแม่โอ้เบิ่งเนี่ยกำลังว่าสิพาคุณแม่แล้วยางออกจากป่าหิวข้าวแล้วเพิ่นนะ
โอ้ย
มาพ้ออีกกลุ่มหนึ่งค่ะพี่น้อง
อืม
คุณนะ งัดเลยค่ะคุณแม่งัดเลยค่ะโอ้งัดแห้งๆโอ้
อืม อืม
จังสั่นละโอ้สู
อืม
คุณค่ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบานแล้วอันนี้มันสายแน่แล้วเนาะเฮากำลังสิออกพาคุณแม่แล้วเมียไปกินข้าวแล้ว
เอา อืม อืม
คุณ
มีแต่หางใหม่
งามงามงาม เห็ดปวก
นี่อย่าง
นี่ค่ะพี่น้องเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งว่าสันกำลังขึ้นโอ้ตุปูอยู่โอ้นะ
โอ้ ย
อ้วนตุปุติปีอยู่
อืม อืม
นี่กลุ่มหนึ่งค่ะพี่น้องเนี่ยมาผีเลย โอ้บานว่ามันดาวกระจายค่ะพี่น้อง งัดขึ้นที่เดียวเลยค่ะคุณแม่
มาบ่ขึ้นดอกค่าหางใหม่
ลุกขึ้นนะคุณแม่ว่า โอ้มันเป็นอันมันอันค่าหักไหมพี่น้อง
อือฮึ
เฮาก็สิเก็บยากแน่จักน้อยเนาะ
อืม
ซอยกันซอยกันหิวข้าวแล้ว
ช่วยกันช่วยกินเอาเนี่ยแม่ล่ะ ดอกเดียวบ่
ดอกเดียวตัวนั้นเพิ่นเหยียบแล้วเพิ่นนั่นมันอยู่ในป่ายางเนาะเพิ่นนั่นกรีดยางเพิ่นก็ย่างเหยียบไป ได้บ่หันนั่นที่แนมเห็นอยู่นะ
อืม
พุ่นน่ะ ตุปุตุปีโผล่ขึ้นมาเพิ่นก็บานด้วยเนาะอุปุอยู่
มะเฟือ
แฝดอีกแล้วค่ะ อุปุอีปีอยู่ ก่อน
งาม ปูปูอีปีอย่างดีเลย
ไปค่ะพี่น้องวันนี้ออกจากป้ายดีแล้วค่ะ
ออกแข็งเลยเนาะ
ออกแท้เลยรอบนี้คุณแม่หิวข้าวแล้วว่าสัน มาพออันหมู่หนึ่งก็เลยได้เก็บอีก ไปเฮาอันเดินทางออกไป อ่านบนบ้าต้นบ้าก่อนเรานั่งถาอยู่พุ่นค่ะ
อยู่บ้านอยู่เดียวขาไปกับพ่อขามา
ให้คุณแม่มาให้เพิ่นเบิ่ง
อ๋อ
มาโชว์กับตาเฮาเบิ่ง มาชูตะกร้าเราหน่อยสิคะ
ค่ะ
โอ้พี่น้องพุ่นน่ะ เห็ดปวกข่อยเต็มกระตาอยู่ยายว่า
สวยงามมาก
สวยงามมากคุณแม่เต็มกระตาหิวข้าวแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะค่ะขอบคุณกำลังใจขอบคุณที่ติดตามให้กำลังใจสาวรัตน์กับคุณแม่น้ำเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่เราแบกกระตาเห็ดไงเราเนี่ยบานเนี่ยออกแท้แล้ววันนี้ข้าวเนี่ย มันยังไปพอกุ้มไม้ไม่ได้กินข้าวเลยค่ะคุณแม่